ครับผม สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกๆ ท่านครับผม มาพบพ้อกับผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายคือเก่าครับ วันนี้หลังจากกลับมาเสร็จภารกิจกลับมาแล้วครับ เลยออกหาหมายต่อนกครับผม มื้อนี้มากับทีมงานครับผม ตอนนี้ก็ใส่นกเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาเจ้า ส.ปทุมมาครับผม กับเจ้าเพชรศรีปทุมครับ เอา มีนกตีตะไลเข้าไปหาเจ้า ส.ปทุมครับผม เอา มาหมายไกลครับผม ค่อนข้างไกลครับผม มื้อนี้พอดีนัดกับทีมงานไว้อีกทีมงานหนึ่งครับ เป็นทีมงานของป๋าเอกครับผม ตอนนี้เจ้า ส.ปทุมเทพกะขันแล้วครับผม เจ้าเพชรศรีปทุมกะขันแล้วครับผม มื้อนี้เอานกออกมาฝึกนำครับผม เป็นนกใหม่ทั้งคู่เลยครับผม มาไกลครับ มาลองลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นยังไงครับ ทีมงานก็ออกหาต่อนกกันเบิดแล้วครับผม แยกย้ายกันเบิดแล้วครับ เอา หมายแรกครับผม สิเป็นยังไงก็ตามลุ้นตามรับชมครับผม เอาครับพี่น้อง <coughs> ใส่ได้สักคราวครับ นกอยู่ปลายต้นครับพี่น้อง เสียงฮ้องๆ เลยครับ โอ้ย ไม้ซาวก็รูด
ยังแหนมต่อบ่
มาต่อนกครับตา
ต่อนก
ครับ
ได้อยู่บ่
กำลังใส่ครับผม
อยู่ไสล่ะ
พู้นครับ อยู่ป่านี่ตัวหนึ่งแหละ อยู่นี่ข้างหลังนี่ตัวหนึ่งครับ ไปใส่ครับผม
มาเบิ่งสวนนี่แหละ
โอ้ สวนป่ายางนี่บ่ครับ
ว่าเนี่ยป่ามันป่านี่
โอ้ สวนมันนี่บ่ครับ
ครับ
โอ้
มีหญ้าบ่
ครับ นี่แหละใส่อยู่กกดูนี่แหละครับผม นี่เลยขันอยู่นะครับ
เนี่ย
ครับ โอ้ ว่าสิเขาย่างไปครับ ย่างบ่ได้ครับ โอ้ เป็นป่ามันของไงบ่ครับเนี่ย ป่าเขานะบ่ครับ โอ้ ว่าสิย่างเลาะป่ายางไป <laughs> บ่ได้ย่างไปครับ หาแต่มาครับ เขาไปต่อได้บ่ครับหม่องหั้นครับ นั่นนะ หม่องต้นนั่นครับ เดี๋ยวสิ ฮะ แม่นครับ ครับ เดี๋ยวสิเลาะ เดี๋ยวสิย่างเข้าไปครับ จักหน่อย เออ หมาเพิ่นหายเนาะหั่น ว่า โอ้ ครับ ครับ ครับผม เอา เพิ่นมาหน้าครับผม เอา ตามลุ้นกันต่อครับผม หมดครับพี่น้อง ตีตะไลใส่กันดีขนาดครับ ไปแล้วครับผม โอ้ แต่พวกเขาร่วมนกต่อครับผม เอาครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงกว่าครับ บ่มีโตเข้าร่วม เจ้าเพชรศรีปทุมครับ ผมก็เลยย้ายไปใส่พู้น มันตีตะไลไปใส่อยู่พู้นครับ ผมก็ย่างนี่ครับ บุกป่าไปครับ บุกน้ำบุกป่าไป ไปใส่ไว้ตัวนั้นครับ ออกมามื้อนี้ถือว่าคึก คึกอยู่ครับผม นกเจ้าเพชรศรีปทุมครับ มามื้อนี้บ่ค่อยงอแงครับผม สงสัยเป็นเพราะผมออกดูครับ ถือว่าขันเร็วครับผม ใส่อยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ มันบ่ยอมมาเลยครับ ก็เลยย้ายพุ้นครับ อันนี้ก็เป็นป่าเขาครับ เขาออกเม็ด นกก็พอได้กินเขาอยู่นี่ครับ ตีตะไลดีครับ มีเสียงไงครับอยู่หม่องนี้ เอา ตามลุ้นนำกันครับผม ว่าจะเป็นจังไดครับ แค่ย่างไปก็เมื่อยแล้วครับผม โอ้ หอบเลยครับ ครับผม สวัสดียามเที่ยงครับผม เป็นเวลาเที่ยงครับผม 12 นาฬิกาครับผม นี่ทีมงานก็ได้มาแล้วครับ ทีมงานอีกผู้หนึ่ง นี่จานเอกครับผม จานท่อนก็ไปให้ไปใส่ของหันครับ เบิ่งว่าสิเป็นจังไดครับผม ตอนนี้สกอร์ก็ยังบ่มีแต้มครับผม ยังเหมือนเดิมครับ ใส่แล้วบ่ ขันเลยเนาะ
ยังบ่รู้
ขันบ่ ย่างมากมันน่ะ มันขันบ่ ย่าง
ยัง ยัง
นกป่าที่ขันขนาด
ขันอยู่
เออ นกป่าตัวนี้แหละยังวะ ดึงลงให้ได้ด้วย
เสียงน้อยเสียงใหญ่
เออ เสียงน้อยๆ หวงๆ ตัวนึงอ่ะ กลางลงอ่ะ อารมณ์สุดยอดนี่
ใหญ่
นี่ให้จานเอกไปใส่นี่ แทนข่อยนี่ ต้นดูต้นนี่ เปลี่ยนเสียงดู เห็นปะ นี่แหละ
มันบ่ยอม
มันบ่ยอมมาหานกผมมื้อเช้านี่ มันขันอยู่ป่ายาง มันบ่ยอมมา บัดจังซี่มันมาเอา เออ ไปดู ไปลองเลย
มักเสียงใหญ่
เอาครับ เดี๋ยวสิให้
เสียงน้อยมักนกเสียงใหญ่
อีกตัวหนึ่งไปแทนผมครับ แทนต้นดูครับผม ไป มันๆ เด้อ นั่นนะ ขันยั่วเจ้าแล้วนะ
อยู่ต่อไปห้อง
ย่างไปแล้วครับผมทีมงาน ตอนนี้สกอร์ยังคือเก่าครับผม ได้ผู้ละแต้มคือเก่าครับ
จอดมุม
เอา ทีมงานใส่นกเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตามลุ้นต่อครับวันนี้ ชีวิตหนังเรื่องนี้มันยาวครับผม อู้ เขาร่วมอีกแล้วครับผม อู้ นกต่อผมอยู่คุณครับ อู้ ต้นดูครับ เอา ตามลุ้นต่อไปครับผม เบิ่งครับพี่น้อง จอเบิ่งนกครับ นกเขาร่วมครับเพิ่นว่า เห็นนะ นู่นนะ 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 พุ่นนะ พุ่นนะ เบิ่ง เบิ่ง คนจอเบิ่งนกครับ ตอนนี้นกเข้าร่วมแล้วครับผม
นกป่าคู่
ไปไหน
สวดเลยนกป่า
นกป่าคู่อ่างบ่
เออ
เอา เพิ่นว่า เอา นกป่าคู่อ่างจานเอกเลยครับ
อย่างเดียวเลยบัดนี้
เออ ยิ้มเปื่อยๆ เลยครับ
คู่อ่าง
เออ ยิ้มเปื่อยๆ เลยครับ เจ้าของนกครับ
แม่นคู่อ่างสามเลย
เอาละ นกป่าคู่อ่างครับ เขามาเยือนนกต่อเพิ่นครับ เอา ลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นยังไงครับผม ไอ้นี่ ที่แรกอ่ะ ผมใส่ก่อน ให้จานเอกมาใส่ จานเอกใส่แล้วบ่เข้า ย้ายพุ่น ให้จานทอนมาใส่ เป็นคนที่สามแล้วบัดนี้
บ่ขัน
บัดนี้เทปลาใส่บัดนี้
ต้นดู
ต้นดูอยู่นี่
เบิ่งน้ำอยู่อ่างเนาะ เบิ่งน้ำอยู่อ่าง ยามแลงเขากลับมานี่ เขามาเลาะเบิ่ง หมดน้ำมันเนี่ย ตั้งแต่ปีกายนี่นำตัวนี้ แต่ว่าบ่เคยเห็นเขามาสู้กันจักเทื่อ
บ่เข้าอ่ะ
มาลางเทื่อก็บ่เห็นกัน
มันเข้าไปสู่ของผมอยู่
นี่เขา
ของผมอยู่นี่มันบ่โดด ใส่ไว้ต้นดูอยู่เนี่ย ผมได้ย้ายไปไว้ต้นดูนี่
มันเข้าสู่ต้นใดบัดนี้
สู่ต้นแรก ต้นอะล่างบ่
ต้นดู
ต้นดูใหญ่
ที่แรกอะผมใส่ต้นดูใหญ่
นำมานี่ ตั้งแต่ปีกายนี้นกตัวนี้นะ
แล้วผมไปใส่ต้นนั้น
แต่ว่าบ่เคยได้เข้าสู่กัน
แล้วผมไปใส่ต้นสะข้ามมัน มันเข้าไปสู่อยู่หั่นต้นสะข้ามมัน
มายามใดก็บ่เคยได้เข้า
ผมว่านก
จักเทื่อบ่เห็น
เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับ นกป่าป่านี่ คันได้นะ
ดีอยู่บ่ครับ
โตมันงามดีเด้
เขาเจ้าก็บอกว่ามันใช้ได้อยู่ นกนาไพบูลย์กับพะเนียดตบอยู่นี่เด้ปีกายนี่
บ่
เออ
อันนี้
นี่บ่เสียงมันบ่
นี่ครับ เสียงมันนี่
เสียงมันนี่แท้ เนี่ย บ่นี่ อัน
มื้อนั้นมากับน้ำมันไปใส่มันคือบ่ได้ยิน
นกป่าเด้อน่ะ
นกป่านี่หั่น
อันนี้นก
ผมนี่
นี่นกบ้าน
มันคนละเสียงอยู่
อันนี้นกป่ากัน
อันนี้บ่มันคู่อ่างกากๆอยู่ ฟังเบิ่งดีโลดอยู่โลด
อันนี้นกต่อนี่ นี่นกบ้านน่ะนี่
ของผมก็อ่างเงื่อนนี่น่ะ
มีแต่นกตัวเก่งๆ มันคือเอาหัวลง
เอาบ่ลงครับ โอ้โห สุดยอด
อาจารย์ก็ยังบ่ได้เนาะมื้อนี้
แต่ขนาดอาจารย์ยังบ่ทันได้สอยอยู่ ลูกศิษย์ก็บ่ได้สอยกันเลย
มันไปใส่แล้วเขาก็นอนเปล หลับมื้อตื่นมาก็
อาจารย์ไพบูลย์เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
โอ้ ต่อนกตัว
บ่
นกเข้ากันอยู่เด้ เดี๋ยวนี้น่ะ ขุดกันอยู่ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ ฆ่ากันอยู่
เพิ่นเลยบ่มาแม่นบ่ เพิ่นเอามาสองตัวบ่
เออ เออ เดี๋ยวนี้กำลังมา เดี๋ยวน้ำก้นมา
นกขาดบ่ได้ดอก
วันนี้สิไปทางไหนตัว วันนี้ออกจากนี้แล้วนี่
พุ้นนาขึ้นเทิงพุ้นนะ อยู่นี่ไปนี่ไปดงนักเลงบ่อยากไป
ดงนักเลงอีก มีดงนักเลงอีก
แต่ว่าถ้าแม่นเฮาได้ตัวหนึ่ง เฮาฮักสิไคเติบเด้ เพราะว่าเฮาไปเหยียบดงนักเลงได้
โอ้ แสดงว่านักเลงหลายทีนี่
หลาย
โอ้ ผมว่าสิลงไปอยู่ทีแรกบ่ไปแล้วครับ
โอ้ย
วันทอนเนาะ
มันดีเนาะ
สามสี่ต่อ
เออ สี่หาอาจารย์ตัวนี่
เออ ปลาเอกมันนกข่อยคือขันว่ะ
เออ ปลามานกเราขันเลยนี่ นกเราเงียบเป็นชั่วโมงเลยนี่
โอ้ย มันจะขันยามใดมันก็ขันดอก อีพอเองมันบ่ได้ว่าเกี่ยวกับคนมาบ่มาดอก
มันแสดงว่ามานำนกตัวนี้ดูแล้วบ่
โอ้ แสดงว่าครั้งแรกได้มาไกลปานนี้
ไม่เข้าไปสู่ของผมจังได๋
งานอยู่พี้เด้
บ้านอยู่ไสครับ
งานอยู่อ่างพี้เด้
โอ้ งานอยู่อ่าง
อยู่ที่มาสองงานอยู่ไง
นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งปรมาจารย์ใหญ่เพิ่นใส่นกครับ ว่าสิเป็นจังใดครับ การใส่ของเพิ่น หมานแท้เด้ครับนี่ นกเพิ่นนี่ ไปเบิ่งลักษณะการใส่ของเพิ่นครับ ว่าสิเพิ่นใส่จังใดเพิ่นคือหมานดีครับนี่ มื้อละสองละสามเพิ่นก็ได้เด้ครับนี่ เอา โทรศัพท์ก็มาบาดนี้ เพิ่นเอานกหมานมาเลยครับมื้อนี้ เบิ่งเด้อครับว่าเพิ่นสิเลือกต้นจังใดครับนี่ ระหว่างป่าจังซี่ นี่ผมก็สิศึกษาไว้นำเพิ่นคือกัน
โทรศัพท์ผู้ใดเนาะมาเนาะ หมานมาใส่ได้ประมาณ
อู้ นกป่าขันเด้อาจารย์ แม่นครับ นี่นกจารย์เอกอยู่นี่
ไหน
นี่ดิ ไม้สาว นั่นเด้
ตัวนี้นะ
นี่เด้ ไม้สาว นั่นเด้
มันคือไกลกันแท้
หรืออาจารย์สิไปใส่หั่นบ่
บ่
สิย่างเมื่อยเด้
บ่แล้ว
หรือลองนี่ละ
คนแก่มันย่างไกลบ่ได้ดอก
เออ เอาครับ เบิ่งว่าอาจารย์ใหญ่เฮาเพิ่นสิเลือกจั่งใดครับ นี่ ระหว่างต้นเนาะ เบิ่งครับ วิธีการเลือกงาเพิ่น เพิ่นหมานแท้เด้ครับ นี่ สุดยอดเลยเด้ครับ
สาวก็สาวสั้น
ๆ สาวก็สาวไม้ไผ่เด้นี่ สาวนี่มีเคล็ดลับบ่อาจารย์ หรือว่าความยาวจั่งใดก็ได้
บ่มีหยังละ
เอาเลยแม่นบ่ครับ มักสั้นมักยาวจั่งใดก็เอาเลยแม่นบ่
เออ
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ อาจารย์เพิ่นสิเลือกงาจั่งใด โอ้ เด้อ เพิ่นสิแต่งค้อนก่อนครับผม นี่ โอ้ เอาบักนั้นลงมาหน่อยนะอาจารย์ แดงๆ ใช่ไหม นี่เนาะ พี่พวน พี่พวน
อยากออกปีพวนนี่
เอ้ย จัดหากินยากกันเด้อเลย
เออ ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อเด้อ อึ๊บ เรียบร้อย
บ่เห็นหุ่ง
อุ้ย ข้าง ข้าง ข้าง
จะเป็นมันสอดแสง
ว่าอาจารย์เราสิเอาจั่งใด
นี่แหละ
จั่งซี้บ่ครับ
เออ เอาอีก
โอ้ เบิ่งครับนี่
ไปลองเบิ่งงานั้น
งาเบิ่ง
มันตรงมักงานี่นะ
โอ้ มันแนมขึ้นไปมันสิเข้าตาเลยเนาะ
จ้า
เอาแล้วครับ
ตามภาษานี่ละ
เออ เอา ผมก็อยากเบิ่งคือกัน อาจารย์ลาวใส่นกหมานหมานครับ ยอมรับเลย
ด้วย อย่าดิ้นด้วย
ที่นกหมานเราเลยเด้ครับนี่ตัวนี้
เอาเพนียดใหม่มาฉลองว่าซั่น
เออ เพนียดใหม่พร้อม เบิ่ง เบิ่งเพนียดครับพี่น้อง <laughs> สามค้อนเลยครับ เพิ่นอาจารย์เราเฮ็ด เราบอกว่ามักเอา อยากได้ค้อนใดแล้วว่านะพี่น้อง
มีสามค้อนสี่สปริง
สามค้อน เอ๊ะ ธรรมชาติดีเนาะอาจารย์
สามค้อนสี่สปริงนะ เด้อ
สี่เลยป่ะครับ
เออนี่สปริงเพิ่มเข้ามาอีกสอง
เห็นป่ะครับ เป็นสี่ ยังตบเร็ว
เออ ส่งเร็วกว่าเก่าอยู่
โอ้ เอาครับ ค้อนของเรานี่สิแนบๆ ติดใบไม้เลยเลยครับ กะว่าบ่ให้นกระแวงเนาะ
แล้วแต่สิคิดมักจั่งใดก็เฮ็ดลอง
เออเนาะ
ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ
ขนาดผมเซียนเพนียดนี่ เฮ็ดเพนียด ไอเดียยังบ่ท่อเราเลย <laughs> บางครั้งยืมไอเดียเราไปคือกันนะครับ <laughs> คิดว่าดีก็เอาไอเดียเราไป
อันใดมันเป็นตะเบิ่งก็เอาไว้
เอาเบิ่งพี่น้อง เราเลือกค้อนแล้วครับ
เอา
ถ้าเป็นผม ผมสิเอาค้อนนี่เด้อผม แต่อาจารย์เราเอาค้อนนี่แล้วว่า นี่ เอาขึ้นไปแล้วครับผม นี่นะครับ หลักการใส่ของเพิ่นครับ ตีตะไลมาเลย ตีตะไลมา โอ้ หันชานเข้าเนาะอาจารย์
ข้างเดียวก็ต้องหันหน้าเข้า
หันหน้าเข้าเนาะ โอ้ เหมาะเว้ย คันมันเข้ามาว่าอาจารย์ มันก็สิจับอยู่นี่เนาะ บินมาจับงานี่เนาะ นี่มาจับงาเทียมนี่ อาจารย์ว่ามีงาเทียม
ปลดได้บัด ใส่เลยสิปลดสาวเลยบัดนี้
เอาวะ ปลดเพื่อบ่ให้นกระแวงวะอาจารย์ อ่ะ
เพื่อบ่ให้คนมาลักดึงออก
เอาละ ปลดสาวปั๊บ เห็นว่าอาจารย์ว่ามึง ให้มึงนั่งไห้โลดแล้วว่าคันสิมาลักนก เอา พี่น้องนี่แหละครับ หลักการใส่ของเราครับ โอ้ เหมาะอยู่ครับผม ฮะ โอเค ติดตามครับผม
ลางเทื่อมันหมาน